สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพี่โจ้ MT นะครับ
What's up เก
MT MT
MT MG
MT
โจ MG
MT
MT MT
ฮะ
MT MT
โจ MT สังกัด fucking เอาใหม่
พี่แมนธนาครับเอาสัก
เอาสักเอาสักท่อนเนี่ย
ใช่สักท่อน
เร็วโจโจ้ baby MT DMT แม่ง yo ไม่มีเวลามาชิลแล้วถึงเวลาต้องเอาจริง ต้องมีเงินต้องมีบิงแล้วลามออกมาพ่นออกมาขาดเปรียบเป็นมวยก็ออกหมัด ไม่มีเวลามาชงมาเฉยต้อง fighting และไอสัตว์ เพลงกูนิ่งมานานถึงเวลาต้องออกซิ่ง rhyme กูวิ่งอยู่เต็มหัวอยู่ข้างในกับบาน comeback แบบจริงจังกูไม่สนใครชิงชังจะคู่อลิก็ช่างแม่งเดี๋ยวปัดหัวไปแข่ง พักเพลงมาเอาบอลพักบอลมาเอาเพลงวางสตั๊ดมาเขียนเพลงพักเรื่องรักก่อนเต็งกูหายไปนานไม่ได้หายไปไหนก็ทำแต่งานมีเวลาทำเพลงที่ไหนก็เลยมาจับปากกาเขียนเพลงยังไงอ้าวเย็ดแม่พวกที่ fake ทำตัวโคตรแย่ทำตัวไม่ดีเดี๋ยวกูฟาดด้วยแส้นิสัยสันดานมึงไม่แก้ จบบานนี้คือเอาง่ายๆกูทำมึงแพ้ว่ะ motherfucker
ชัวร์ครับผมขอบคุณพี่โจมากนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวต้องรอพี่แมนธนามาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้
เจ้าของค่าย
เจ้าของค่ายครับผม
เจ้าของค่าย fucking fucking อะไรนะ fucking เอาแมน
fucking แมน
fucking เอาแมนเจ้าของค่าย fucking เอาแมนนะ
อันนั้นอันนั้นสายหมอลำครับสายหมอลำ